สำหรับคนที่อยากเชื่อมไมค์เข้ากับโทรศัพท์ อย่าเพิ่งคิดว่าไมค์มันเสียถ้าไมค์มันใช้ไม่ได้ แต่คุณอาจจะตั้งค่าผิดก็ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกนิน Real of Life วันนี้มุกนินก็จะมาบอกวิธีการที่จะทำให้เราเชื่อมต่อด้วยไมค์อะไรก็แล้วแต่เข้ากับโทรศัพท์แล้วเสียงมันเข้า เพราะหลายๆ คนอาจจะหาคำตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรว่าทำไมมันไมค์นะเสียบไปแล้วมันใช้ไม่ได้ ก็คือมันเป็นเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นของ iPhone นะมัน iOS ก็คือมันจะใช้ได้ปกติโดยที่ไม่ต้องตั้งค่าแอป แต่ใครที่ใช้รุ่น Oppo Vivo Samsung Huawei เหล่านี้ก็คือต้องใช้แอปในเป็นตัวช่วยในการเชื่อมเสียงเข้ากับกล้องของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้มุกนินจะมาสอนว่าเราจะเชื่อมมันยังไงแล้วก็ให้ไมค์ของเราเนี่ยที่เราคิดว่ามันเสียไปแล้วเนี่ยให้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Oppo นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะไปที่ Play Store เลยนะ แล้วก็กดเข้าไปหาที่ Open Camera ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดติดตั้งเลยนะคะ นี่ หลังจากนั้นเราก็เปิดออกมาเลยนะคะ กดอนุญาต ตกลง นี่มันก็จะมาเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วเราก็ไปที่ตรงจักรตรงนี้นะคะ นี่ เป็นการตั้งค่านั่นเอง นี่มันก็จะเลื่อนลงไปนะคะ มันก็จะมี video setting นะ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าให้ไมค์ของเราเข้ากับโทรศัพท์ของเราได้นะคะ แล้วเราก็จะไปที่ Audio Source นี่เห็นไหม ปกติมันก็จะตั้งค่าเป็นอันนี้เราก็ให้กดที่ external mix นี่ หลังจากนั้นเราก็สามารถลองใช้ได้ ก็คือถ้าเราใช้ผ่านตัวแอปนะ มันก็จะสามารถใช้ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครอย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย